สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาว Thanwarat เขียวรามรหัสประจำตัวนักเรียน หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ กำหนด output input x หนึ่งคือ พี บี สอง x ห้าคือ พี บี หนึ่ง x หนึ่งคือ แอล เอส สอง x ศูนย์คือ แอล เอส หนึ่ง y หนึ่งก็คือ อาร์ วาย สอง y ศูนย์ก็คือ อาร์ วาย หนึ่ง y สองก็คือ พี แอล หนึ่ง y สี่คือ พี แอล สาม y สามคือ พี แอล สอง เมื่อนำวัสดุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพานหลอดหลอด พี แอล หนึ่ง ทำงาน กดกด พี บี หนึ่ง ทำให้สายพานนำวัสดุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย วัสดุเคลื่อนที่ไปตำแหน่งซ้ายสุดหลอด พี แอล สอง ทำงาน หยุดการทำงาน สาม วินาที แสดงนับจำนวนหนึ่งรอบที่ HMI ซี ศูนย์ เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลา วัสดุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด จบการทำงานหนึ่งรอบ วัสดุเคลื่อนจำนวนสี่รอบ หลอด P พี แอล สาม ทำงาน หยุดการทำงาน กด พี บี สอง หยุดการทำงานของ Conveyer วัสดุเคลื่อนที่ไปตำแหน่งขวาสุด การนับจำนวนแสดงค่าเป็นศูนย์